สวัสดีครับ วันนี้สำหรับ prelab ที่ 8 นะครับ เราจะมาใช้ Pspice ในการ หาความสัมพันธ์ระหว่าง V out V ref V in ที่ต่อดังตามวงจรที่แสดงครับ โดย ใช้ op amp เป็นรหัส 741 ครับ อันนี้คือวงจรตัวอย่างที่เรานำมาทดสอบครับ อันนี้ก็คือใน Pspice ที่เราจำลองขึ้นมา เราก็วัด V ที่ V in V out V ref ตามนี้ครับ เมื่อกด simulate เนี่ยเรามาดูกันที่ V out ก่อนนะครับ จะมีค่าต่ำสุดที่ลบ4.6 แล้วก็สูงสุดที่ 4.6 จากวงจรจริงควรจะเป็น 5 ครับ แต่ว่าต่อไปมันก็จะ ลดค่า V นิดหน่อย ต่อไป V ref นะครับ ก็จะมี amplitude ประมาณ1ส่วน2ของ V out แล้วก็ ส่วนคาบเนี่ย ก็จะมีค่าเท่าประมาณเท่ากันครับ ก็คือ จาก 0.7 ถึง 2.9 ประมาณ 2 กว่าๆซึ่งตรงกับตามที่เราคำนวณครับ ส่วน V in ก็ประมาณนี้ครับ จะมีลักษณะเป็น curve ค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆลดตาม การขึ้นลงของ V out ครับ โดย เมื่อเราถ้าเทียบค่า V out กับ V ref แล้วก็ V in นะครับ จะได้รูปตามนี้ครับ เริ่มที่ ใช้ V out เป็นแกน y แล้วก็ V in เป็น V ref เป็นแกน x นะครับ จากกราฟจะได้ความสัมพันธ์ที่ จะได้ว่า V out จะเป็น 2 เท่าของ V ref นะครับ slope ประมาณ 2 แล้วก็เมื่อเปลี่ยนเป็นแกน x เป็น V in นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือ เมื่อ V out เป็นประมาณ 5 ค่า V in ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่เมื่อตกลงเป็นค่าลบเนี่ย ค่า V in ก็จะค่อยๆลดลงมาครับ แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับ prelab ที่ 8 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ